รวมเลขเด็ด 10 สำนักงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ได้เวลาลุ้นกันอีกรอบแล้วกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะเสี่ยงโชคเลขอะไร วันนี้เรามีเลขเด็ดจากสำนักต่างๆ รวมทั้งคนดังมาเป็นแนวทางให้กับทุกท่านในการซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งต้องขอขอบคุณ Facebook แฟนเพจและเว็บไซต์ทั้ง 10 แห่งมาณโอกาสนี้ อันดับที่ 10 เลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดง 7 9 4 5 เด่น 9 5 8 9 9 3 3 9 9 8 8 9 9 0 0 9 รอง 4 0 4 2 4 2 2 4 4 7 7 4 4 9 9 4 อันดับที่ 9 เลขเด็ดมหาทักษาประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 3 8 7 6 0 อันดับที่ 8 เลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียน 6 1 2 0 เด่น 2 7 3 2 6 2 8 รอง 6 5 6 2 8 6 9 เด่น 2 2 0 0 2 2 3 3 2 2 7 7 2 รอง 6 6 2 2 6 6 5 5 6 6 9 9 6 อันดับที่ 7 เลขเด็ดม้าสีหมอก วิ่งบน 2 2 7 2 0 2 6 7 0 7 6 วิ่งล่าง 5 5 8 0 5 6 5 0 8 6 8 อันดับ 6 เลขเด็ดบางกอกทูเดย์ 2 9 5 2 6 5 8 1 อันดับที่ 5 เลขเด็ดแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ 10 เลขเด็ดเลขดัง 2 พฤษภาคม 2565 2 9 1 7 2 8 8 9 2 5 5 4 8 7 2 7 6 5 7 9 อันดับที่ 4 เลขเด็ดแม่จำเนียน 10 เลขขายดีงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2 9 8 9 1 7 5 9 7 9 6 5 7 3 2 5 7 8 2 0 อันดับที่ 3 เลขเด็ดโอเคลอตเตอรี่ 10 เลขฮิต 2 9 1 7 6 5 8 9 2 8 2 5 7 3 5 9 2 7 8 3 เลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ 2 7 1 8 6 และอันดับที่ 1 เลขเด็ดหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ 2 9 6 3 0 7 4